เอาแบบว่ากันแบบว่าบ่ประมาทนำก็บ่กันละ
ครับ
เอาตรงๆโลด
อ
ครับผม
หางเดียวรุ่นใหญ่ไฟกระพริบมันต้องหางเดียว
ืม โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ผม
อ่า มาตาม
แนวทางของปู่บึงกาฬเนาะครับเนาะ
ครับผมเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
ครับผมอืมดันทั่วที่มาเห็นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ว่าปู่ก็อยู่ไกลเนาะครับเนาะ
นะ อ่า
ก็ต้องเดินทางไปไกลคือว่านี่ละอืม
อ่า ครับผมเนาะ
มันก็มีมีโอกาสได้มาเห็นปู่
อืม อ่าตัวเป็นตัวเป็นเป็นตัวเป็นเป็น
มื้อนี้นะครับเนาะ ครับเป็นๆเลยครับพี่ครับ
<laughs>
ทุกครั้งก็ได้รับโทรศัพท์
อ่างวดที่ผ่านมา
ครับผม
เก้าเจ็ดหกหนึ่ง
โอ้
หกหนึ่ง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แตกบนแตกล่างเลย
ครับผม
โอ้ครับผม
โอ
สมสมส้มอยู่กับที่เฮาตามหาเนาะ
อ่า ได้มาหาปูก็เลย
จนได้มาหาปูเลย
อ่าถือว่า
อืมครับผมกการนมัสการครับปูครับ
ครับผม
เออเจริญพร
ครับผมอืม
เอาสุขสำบายมันเสมอมันคือเก่าเด้อให้เจ้าสุขอยู่ล้นซุ่มเจ้าผู้ทุกคนเด้อ
สาธุครับผมเอามาหอดปุ๊บปูกะให้อ่าความรื่นเริงเลยครับเนาะ
อ่า
คือผู้เฒ่าสมัยก่อนพ่อกัน
แล้วเขา
ย่างไปพ่อกันปุ๊บนี่เห็นกันนี่ปุ๊บทักกันปั๊บสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า
ยก โอ
ข้อให้ซุ่มมือเจ้ามีอยู่ไม่กิน
เขา โอ้เขาเจ้าสิเว้าจังซี่เลย
<laughs> ครับผมอืม
คือแทนคำสวัสดี
ครับผมเพราะว่าสมัยก่อนนี่เพิ่นไปใช้เพิ่นก็สิทักทายกันด้วยพญา
คำผญาเก่าเด้
โอ้
พญา
โอ้ปอปัว
แต่เก่ามวนเด้
ครับเพิ่นเอิ้นว่าพญาเนาะกับเนาะ
อืม
เออเออ
ปูเนาะอืมครับผม
อืม
แต่ว่าอั่น
เป็นจังไดอยากให้สุขแท้ๆจังไดปู
อืมเฮ็ดจังได๋ค่อยสิสุขแท้ปู
อ่า
<laughs>
สุขเฮ่ตึมตึมไปพร้อมเนี่ย
เออเออ
สุขยุคนี้เนาะก็
อืม
ต้องนี่แหล้วล่ะอันสุขถ้าสุขทางใจก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมมันบ่สุขทางโลกก็ต้องมีเงินใช้จ่าย
ครับผม ครับ ครับ
จ่ายมีเงินมีทรัพย์
อืม
คันเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์
ครับผม
เออ
อืม
ขาดบ่ได้คือปัจจัยสี่เนาะปูเนาะ
เออแม่น
อ
ครับผมื
ม
สุขทางโลกคือปัจจัยสี่นี่แหละมาพร้อมกันทุกอย่าง
เออ
ปูงวดที่แล้วเก้าเจ็ดเจ็ดสามตัวเม็ดเดียว
อืม
ครับผมอันให้ฟังเนี่ยปูงวดที่แล้วได้มาจากไหนเก้าเจ็ดเจ็ดกับหกหนึ่งนี่ปู
อ่า
เอ้าข้อยไปอยู่ลำพูนยังวะ
โอ้สะพ่อ
บัดนี้ข้อยเคยไปอยู่นั่นแม่นบ่
ครับ
ครับ
บัดนี้ข้อยไปฝันเห็น
ผม
โอ
โอ้ฝันไปเกี่ยวเพิ่น
้
เออฝันว่ามีบอลลูนมานั่นน่ะ
โอ
บัด้นี้อันใบโพยเขาว่านลงมานั่นนะ
โอ
ครับ
้
แล้วก็มีแต่เจียงคู่กับใบโพยลงมาแม่นบ่
ครับผม
ข้อยก็เลยอันให้เพิ่นไปข่อยมันหังแบบว่าคนใจง่ายข่อยน่าสิเขียนเก้าเจ็ดเก้าไปนำแม่นบ่นี่ข่อยผัดมาให้เราอันเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าเก้าสองไปจังซั่น
โอ้โห
โอ
อ่า
เออ
้
แต่ว่ามื้อเอ่อพ่อเฮงโทรมานี่
อืม
ครับ
ครับ
มหาเฮงโทรมาข่อยให้เราอัน
ครับ
หนึ่งหกข้างล่างกับศูนย์หกเด้
อ่าศูนย์หกหนึ่งหก
โอ้ครับผมอืม
เออ
แล้วก็สามตัวเก้าเจ็ดเจ็ด
เออ
อืมครับ
เข้าทั้งหมดทั้งราง
แต่ว่างวดนี้ข่อยมันว่าสิให้พ่อยี่เฮงมหาเฮง
ครับผม
ครับผม
เราแบบว่าเราเว้าชะชานหน้าไปใช้แล้วก็เว้าแบบให้คนในมวลในหยังข่อยว่าสิให้เราหางเดียว
อืม
โอ
นะ
โอ้สาธุสาธุ
้ครับผมอืม
หางเดียวแบบว่ากันแบบว่าบ่ประมาทนำกับบ่กันละ
ฝาก ครับ
เอาตรงๆโลด
อ
ครับผม
หางเดียวรุ่นใหญ่ไฟกระพริบมันต้องหางเดียว
ืม โอ้
อืม
เออ
เออ
รุ่นใหญ่ปะปู
เออรุ่นใหญ่ไม่ต้องลีลามาก
อืม
ว่าคุณเขียนไว้นี่
อืม อ่ะ
หลายคนทั้งบ่เอา
อืม
นี่
เอ้าไปเป็นจังไดปูที่ว่าหลายเบา
บ่เอาเอาหางเดียวเลยมือ
อืมหางเดียว
เอา
สุดท้าย
บัดนี้
ว่า
โค้งสุดท้ายเลยเนี่ย
โอ้ฟัน
ค่ะ
เออ
ธงไปเลยนะปู
ว่างช่งเลย
โอ
ครับผม
เอ้อ
อืม
<coughs> เพราะว่ามันได้ไปภาคเหนือ
ครับผม
บัดนี้ว่ามันอยู่ลำพูนเลยบัดนี้บัดนี้อยู่แม่สายหม่องสะพานมิตรภาพหม่องสะพานขวมไปท่าขี้เหล็กกันไหม
อ
โอ้ครับผม
เออืคอย
ม
ปูปู
คอยไปอยู่นั่นแปดปีพุ่นเด้
ปูไปอยู่หันบ่
เออสองพันห้าร้อยสามสิบก็อยู่
โอ
แต่ก่อ้นผมคือผมจะปูเขาอยู่หุ่นไหม
โอ้ยคอยอยู่
ผมก็ไปเที่ยวหุ่นดูดูเลย
คอยอยู่ทำผาจุ๋ม
โอ
อยู่น้ำอาจารย์วิชัย
้
โอ
เด้
ครับผ้ม
ไปอยู่ในถ้ำผุนติปัว
เออ
อยู่ในถ้ำหุ่นนะ
เออปลูกลิ้นจี้ให้เราวันบาดนี้ลิ้น้จี้เราได้ขายแล้วปั่นจนว่าเราไปสั่งศาลาบอกเจ็ดสิบล้านพุ่นเนาะ
โอ <laughs> ครับผมอืม
สมัยก่อนบ่เจริญเด้แม่สายอ่ะ
แม่นครับผมอืมยังเป็นทางเอ่อเล่นเดียวเนาะ
อืม เออ
ทุกมื้อนี้สี่เลนหอดไม่สายหรอกปู
โอ้ย
อืม
พวกไทยใหญ่ขามมา
ครับ
เขาเจ้ามาทำงานอยู่นั่นหลายมาอยู่แถวนั้น
ครับผมอืม
เออพวกไทยใหญ่
ปูฝันไปพ่อคือเก่าบ่ปู
ฝันไปพุ่นแล้วไปที่ขามไปท่าขี้เหล็กพม่าพุ่น
โอ
โอ้
ตะกี้คอยหัวหน้าบิณฑบาตสายพม่าเด้
โอ๊ต โอ้ครับ
ที่
หกโมงเช้าไปยืนอยู่สะพาน
ผม
เออ
เขาจะเฝ้าขามไปเพราะเพิ่นเปิดประตูเพราะเขาแลนต่ำล้มเด้เขาที่เฝ้าเขามา
โอ้ ครับผมก็เดี๋ยวมาเอาของ
ฟังเขาคือยังปล่อยเป็ดนี่
ครับผม
รวยเขามารถเขาต้องไปยืนอยู่กลางสะพาน
โอ้
อืมครับ
<coughs> แล้วเขาไปบิณฑบาตฟังพม่า
นี่ว่ารุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นเนี่ยปู
เออครับผมแม่น
เอาไปโตรถ
เออ
อืม
เขียนลงไป
เอาเขียน
โอ้ครับผมเขียนเอา
เออ
เม็ดเดียวโค้งสุดท้าย
ครับ
ห้าห้าศูนย์
โอ้
เขียนลงไป
ป๊าด
อ่าห้าศูนย์
เออแล้วก็เก้าหนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่ง
ตัวยังไงนะปู
เออเท่านั้นละ
โอ
พอ้นั่นล่ะ
เออขั้นเก้าสองมันดังแล้ว
อ
เออื
ม
เอาตัวเดียวนี้ละ
เอาไปเลย
มันบ่จังบ่เปลียงเงิน
ครับ
เออเฮารุ่นใหญ่ไฟกระพริบเฮาต้องปล่อยหางเดียวโลด
แล้วครับผมอืม
ไฟรุ่น
อืม
<laughs> เออ
ใหญ่
เอออันนี้คือ
เออเป็นแนวทาง
เออ
ครับ
แต่ว่าก็มั่นใจแล้วยังกล้าให้
โอ
อืมครับผ้ม
เออ แม้นมันผิดมันพลาดก็หางเดียวเท่าละ
ครับผม
แม่นนะครับผมปู
มันต้องติดของเฮาแล้วบ่บนกับล่างละ
อืม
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 โอ้นี่คือ
เพราะว่าข่อยไปยืนอยู่หม่องสะพานท่าขี้เหล็กแม่นบ่
ครับ
ครับผม
บาดนี้เพิ่นเดเงินให้ข่อยนั่นนะเด
อืม
เดเงินให้
ครับเพิ่นใส่บาตรซ้ำเพิ่นใส่บาตรบ่ปู
เออห้าร้อยห้าสิบตัวนี้ละ
โอ
โอ้เพิ่นได้ให้ห้าร้อย
้
อืม
ห้าสิบ
อืม
ที่มา
อืม
อืม
ที่มาของห้าห้าศูนย์ครับพี่ครับ
อืม
อืม
บาดนี้มีพ่อใหญ่หนึ่งเฒ่าๆบาด
อืม
เอาไก่มาให้ข่อยตัวหนึ่งแหม
โอ
ไก่
อืม้
ข่อยก็เลยมั่นใจเลยล่ะบักเก้าหนึ่งว่า
โอ
ได้ไก่มาตัวหนึ่ง
้ครับผม
เออ
อืม
อืม
อ
นั่นแหละ
ื
เอาเท่านั้นล่ะ
ม
ครับโอ้สามตัวบนสองตัวล่างเม็ดเดียว
เออ
ปล่อยรุ่นใหญ่เนาะ
รุ่นใหญ่ไฟ
เออ
รุ่นใหญ่
กระพริบ
เออ
ครับผม
อ่า
คันเอา
บ่เว้ามากเก็บข้อเนาะปู
เออเจ็บคอ
น้ำลายเหนียว
อืม
โอ้เอาพี่น้องสาธุให้เขาเด้อให้เขา
อืม
ครับผม
ต้องงวดอีซะ
อืม
งวดแปดเก้าก็เขาล่างตรงๆนะปูเนาะ
เออ
อืม
มึงได้เข้าศูนย์เก้าเจ็ดแม่นบ่เก้าหนึ่งแม่นบ่
อ่า ครับผม
ครับผม
แล้วมาเข้าแปดเก้า
อ่า
เออตรง
อืม
ครับผม
ๆแล้วก็มานี่ละเก้าเจ็ดเก้าอันเก้าเจ็ดเจ็ด
อ่า
ครับ
อ่าแล้วก็หกหนึ่ง
กับหกหนึ่งนั่น
เขาทั้งหมดทั้งล่างงวดที่ผ่านมา
เออ ลางคนว่าว่าเราบ่ได้ให้หกหนึ่งหนึ่งหกเราให้หกสี่พะนะมันตามมื่นบ่
<laughs> มีจริงๆพี่น้องเนาะแอด
เออ
เออ
ของแอดมินมีอยู่พอโทรมาสัมภาษณ์ปู
พอใหญ่อั่นมหาเฮงเราเขียนลงชัดคือหยังนี่เนาะ
อ่า
ครับผม
ปูระบุเลยว่าเป็นลางพร้อม
เออของผู้อื่นนี่ยังให้แปดหนึ่งหกเลยแปดหกหนึ่งเลยมือโค้งสุดท้าย
เออ ครับผม
อื
ครับ
แต่พอใหญ่มหาเฮงนี่เขียนให้เราเลย
ม
โอ
ศูนย์หก
อืม
้ครับผม
หนึ่งหก
อืม
อืม
สี่หก
ครับ
แต่ว่าไปวงกลมผิดตัว
อ่า
ศูนย์หก
วงกลมศูนย์หกครับผม
เออ
เออ
อ่า
เดี๋ยวมันก็บ่หลายหางสามหาง
อืม
ครับผม
นี่เอาหางเดียวโลด
ปะโท
อืม
เออทนทนโลด
โอ
อื้ มแตกครับปู
เออ อืม
ไก่ก็ได้มาเข้าเจ้าไก่มาถวายบ่ปู
โอ้ยไก่นั่น
ไก่นี่ไก่สดบ่ปู
ไก่บักไก่จูนไก่ตีพันพม่าพุ่น
โอ
โอ้
้
ที่ให้อุ้มเอา
อืมยังขันเอกเอเอกอยู่เด้อครับเด้อเอฟ
อ่า
ซี ครับ
อืมโอ
โอ้เพิ่นแบบที่เอาแบบเพี้ยแบบเพิ่นเจ็ดแปดหางนี่เว้ย
้
เออ
อืม
บ่มีพลาดเราเขียนไปแต่ว่านี่ก็มั่นใจเอาหางเดียวแล้วเฮามันรุ่น
อ่า
ครับ
ใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ครับผม ครับผม
<laughs> รุ่นใหญ่หางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง
ครับผม
อ่า
โอ้
เออ
ห้าห้าศูนย์
เออ
อืม
อ่า
เก้าหนึ่ง
นี่เม็ดเดียวแท้
อืม
อืมบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
คันมักคันมักสองหางเฮาสิเอาหนึ่งห้าศูนย์แม่นบ่เต็มร้อย
ครับผม
อืม
ห้าสิบอ่ะ
ครับผม
อ่า
แต่นี่เฮาเอานี่โลด
โอ
โอ
เออ
เออ้
้
แล้วมันก็มาหลายขึ้นแล้วก็เหรียญห้าหมู่นั่น
ครับผม
ครับ
เห็นเหรียญห้าหมู่นั่น
โอ
อ๋อ
เห็นเหรียญ้ห้า
เหรียญห้าเห็นเหรียญห้าสิบแปลงซั่น
โอ
อ๋อ
ข้อยเขียนไว้หลายๆขึ้นเลย
้
โอ
ครับผม
ข้อยก็เล้ยตัดสินใจเอาตัวนี้ละไว้ให้มหาเฮงว่ะ
ครับผมก็เลย
อืม
เออ
เกิดความมั่นใจเนาะปูเนาะ
เอออืม
อืมครับผม
อื
เออ
ม
มั่นใจครับ เอฟ ซี ครับ ตัวนี้แหละแข็งแข็ง
เอา รุ่นใหญ่
อ่า
อืม
ไฟกระพริบตัวเดียว
ครับผม ตัวเดียวหมดหมดอ่า
แคนแคน
เข้ามาหลายงวดแล้วนะ
เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวมึงซื้อๆเลยพี่น้องเด้อ
เห็นชัดๆอ่า
แตกเป็นแตก
อย่าดูเฉยๆนะครับเนาะ
อีหลีเดี๋ยวนี้
อืม
ว่าแนวทางปูบ่หลายหางเด้
อ่า
ครับ
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะสำหรับแนวทางปู่บึงกาฬครับผม
ครับผมอืมโอ้ส่วนสิเดมาหาปูกับบ่ธรรมดาเด้ครับ
อ่า
อืม
อืมบ่อยู่ไกลเนาะครับเนาะ
อืม
ได้มีโอกาสมาเจอปู
มา บางที่ก็บ่พอ
ครับผมแมน
อืม
อ่า
ครับผม
ติดต่อยากเสียเหลือเกินอยู่ในเขาได้ป่าบ่
ครับผม
อืม
สัญญาณก็บ่ค่อยมี
โอ
แมนครับ
โทร้ก็ขาดขาดหายหายพี่น้องเอ้ย
ครับ ไล่สดกับบ่ได้บ่มีสัญญาณครับผมอืมก็ต้องทำคลิปสั่นไว้เนาะครับเนาะ
อืม อืม
อ่า
อ่าครับผม
เอาขอให้เฮงปังๆด้วยกันครับผมสำหรับ
ครับ
สวัสดีค่
แนวทางปู่บึงกาฬ
อ่าโช
ะ
ครับสวัสดีครับ
คๆมันๆครับผม